Catching my breath, letting it go, turning my cheek for the sake of the show. Now that you know this is my.
สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเออยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Inside แปลว่าข้างใน ไอ้เหี้ยแม่ง ผมคือนักเล่นเกมผีนะครับ แต่ว่าไอ้เหี้ยแม่งโคตรกลัวเลย ไอ้ยังมีอยู่เกมนึงที่กำลังเล่นอยู่นะครับ ก็คือ Warren นะ แต่ว่ายังเล่นยังไม่จบก็เลย มาเล่นเกมนี้ไปพลางๆก่อน เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า <laughs> เหี้ยแม่งกลัวว่ะ มืดอีก แม่งโคตรกลัวเลย น่ะ เสียงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แม่งบอกว่าไม่มีทางออก <laughs> ฮ่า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 ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เดิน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  อ๋อ เสียงเท้าเราปะวะ มันไม่มีทางออก เอ้ย เอ้ย น้ำตกเหรอ โอ้ย ไม่เอา ไม่ไปหาน้ำตก ไม่ไม่ โอ้โห คน ค่อยๆเดิน ใจเย็น ใจเย็น ไอ้เหี้ยแม่งมืด โอ้โห มืดอะ ไปไม่ถูกแล้วกูไปน้ำตกดีกว่า โอ้โห มีอะไรปะเนี่ย ไม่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  ไม่ หลับตาแล้ว เฮ้ย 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 ไอสัตว์เบาๆ <laughs> ตกใจ อย่าอย่าเลิกเป่าได้แล้ว กูกลัว น้ำตกอ่ะ แล้วกูไปไงอ่ะ เอ้า What the fuck นี่ไงน้ำตก เข้ามาแล้ว นี่ป่ะ บันได อ๋อ แล้วกูเปิดไฟ อ๋อ แม่งเอ้ย มีไฟฉายแต่ไม่เปิด โอ้ย ไปไงวะ อืม ไม่อยากไปเลยว่ะ เฮ้ยแม่งเสียวอ่ะ หัวใจสั่น <laughs> หัวใจสั่นไหวแล้วกู โอ้โห แม่งภาพจะชัดอะไรขนาดนี้วะ ไม่น่าปรับสุดเลย เนี่ย ขอนอนตายที่นี่ดีกว่า ไม่เอา ไม่เอา ไม่ไปทางเลือด หรือว่าแม่งเป็นกับดักวะ เอาไปก็ไป อ่ะ ไม่ไม่ ไม่มีอะไร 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 ไม่มีอะไรนะ ไม่มี ไม่มี ไม่มีอะไร เออ ก็ไม่มีอะไรในนั้นจริงๆด้วย เฮ้ย เฮ้ย อืม ไปกูเออ อะไรอ่ะ โห ไม่ เอ้ย สัตว์ โอ้ย โอ้ยเสียงดังอ่ะไปนี่ก็ได้วะ ไม่กล้าเดินแล้วอ่ะ เหี้ยแม่งกลัวขนาดนี้ ให้กูไปเล่นมาริโอเหี้ยอะไรยังจะดีสักกว่าอีก อ๋อเก้าอี้เอ้ยโต๊ะ ดันออกดิ กูไปไม่ได้ โอ้ย ไปไป ไม่มีเหี้ยอะไรมึงจะวางไว้ให้กูเก็บทำไมอ่ะ เดี๋ยวบอกนะกูเดินมาสุดแล้วแม่ง ต้องมีอะไรอีกอะฮะ ดันดิดันกูจะเข้า จะเข้าแล้ว ไม่ไปละ เนี่ยไอสัตว์ แม่งทางตันอีก อืม โหกลัวว่ะ เอ้า เฮ้ยไม่มีอะไรแล้วนี่หว่า นี่ก็มาแล้วอ่ะ แต่เก้าอี้มันไม่ มุดกดตัวอะไรวะ <coughs> ไปยังไงดีวะ แม่ง เฮ้ยเฮ้ยโอ้ ย เหี้ย อืมอืม อืมอยู่ไหน โอ้มนุษย์กบเหี้ย เก็บของเร็วไม่มี แม่งเป็นงี้วะ กูจะออกแล้ว เนี่ยไปไม่ได้อ่ะ โอ้ใคร เหี้ยแม่ง อืมไปไป หัวใจวายแน่เลยกูเล่นเกมนี้ เมื่อไหร่จะจบอ่ะเอ้ยให้ใคร โอ้ย แน่ แม่งทางยาวอย่างนี้ กูเดินกลับหลังได้ไหมเนี่ย เอาล่ะ เข้าไปไม่กลัว เฮ้ย ปุ๊บ อืม เหี้ย โอ้ยดัก โอ้ ไม่อะ มึงไม่ต้องลุกเลยนะ มึงไม่ต้องลุกเลย อยู่นั้นอะ กูต้องเข้าห้องไปพิสูจน์ โอ้โห เหี้ยแม่งผมกลัวว่ะ น่ะ น่ะ ไอ้เหี้ยแม่งหุ่นอะไรอย่างงี้เนี่ย โห จบเหอะ จบเหอะ หลับตาเข้าไปไม่กลัว แล้วทำไมต้องมีแสงตรงนี้ด้วย ฮะ มันไม่ได้มีอะไรที่แม่งมีแสงเลย ถ้ากูกด E ขึ้นมานี่ เตรียมตัวตาย Empty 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 โอ้ย คือน้ำลายละ ไม่ต้องตกใจแล้วนะ อุ้ย อุ้ย อ่านว่าอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งอ่านไม่ออก <coughs> โอ้ย ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ แม่ง แม่งน่ากลัวตั้งแต่เริ่มอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งคนไม่เล่นแม่งไม่ แม่งไม่รู้สึกหรอกว่าแม่ง เอ้ย โอ้ย กูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยแม่ง โอ้โห ไม่เอา มึงจะหันตามกูทำไม กูหันไปทางไหน มึงก็หันมาทางนั้นน่ะ ไม่ต้องเข้ามา น่ะ อุ้ย อ้าว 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 อืม ไอ้เหี้ยแม่ง <coughs> เอาล่ะ ไม่ต้องกลัว ไป ไปเลย ไปเลย ไม่ต้องกลัวครับ ไม่มีอะไรหรอก แค่เกม ไม่มีเหี้ยอะไรเลย เฮ้ย โอ้ กูขอโทษ โอ้ย เหี้ย ไม่เอา ไอ้เหี้ยไม่น่าลบหลู่เลย พอเหอะ อันนี้แม่งชั้นสุดท้ายแล้ว โอ้ยยังอีกอ่ะ กูต้องเดินทุกชั้นปะเนี่ย ความจริงไปเลยก็ได้นะ แต่ว่า เพื่อผู้ชมเราต้องไปครับ เดี๋ยวกูก็ตายอ่ะแม่ง น่ะ โอ้โห กลัว ทางออกอยู่ตรงนั้นแล้วแท้ๆ <laughs> เอาล่ะ เอาล่ะ มันจะมีเหี้ยอะไรวะ หืม หืม ไม่มีนี่หว่า นี่มัน น้ำมันเนี่ย ไม่มีอะไรนะ ไม่มีนะ ไม่มี ยายา โอ้โห ตรงนี้มองไกลๆมันเหมือน Slender Man เลยดูดิ หวาดเสียวว่ะ ไอ้ตรงตรงกลางอะ ทำใจก่อน หนึ่ง สอง สาม ปลาฉลาม เฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย มึน มึน วิงเวียนศีรษะ ใครจะเป็นลม อืม เออ เออ เฮ้ย ไม่ อะไร ไม่ ไม่เอา ปิดไฟ กูจะร้องไห้แล้ว เหี้ยอะไรเนี่ย น้ำตาไหลแล้วนะมึง โอ้ย <laughs> เฮ้ย ไฟฉายอยู่ไหนวะ <coughs> เอ้า เฮ้ย เอ้ย ไม่ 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 กูเปิดไฟฉายอยู่ แน่ เสียงอะไร ใครเอ่ย หวัดดี มีคนอยู่ไหมครับ ไม่มี พอกูบอกไม่มีอะไรนี่ ไม่มีตลอดเลย จุดจุดจุด เงียบเงียบเดี๋ยวมันมา อีอีไปแล้ว ไอ้เหี้ยห้องสุดท้าย เอาล่ะ หลับตา เออเออใครอ่ะ อืม กูต้องเข้าไปไหมอ่ะ <laughs> จะเอ๋คุยเหอะมาดิไปกิน ถ้าผีไม่เดินเข้ามา ผีแม่งไม่แน่จริงนี่หว่า เอาล่ะ โอ้สรุปของนี่ไม่มีอะไรหรอก ที่เกียจแม่งไม่อยากเดินกลับเลยว่ะ เอาล่ะ กลับกลับกลับหลับตา หลับตา หลับตาวิ่งไป หลับตาวิ่งไป เอาไอสัตว์ทางเอ้าเอ้ย ทางออกหาย อ๋อ นี่ไง พอแล้วไม่ต้องมาแล้วนะ ไม่เอาแล้ว ไปไปครับ ไปไปไป ถ้ากูตายนี่กูไม่เล่นแล้วนะ <laughs> เดินเดินเดิน โดดดิวะ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ งงไปหมด เอ้า เอ้า แล้วกูขึ้นมาได้ไงเนี่ย อ๋อ ห้องหลังคา กูละเกียดห้องหลังคาจริงๆ ให้ความรู้สึกว่า ว่าแม่งต้องไม่มีที่หนีแน่ๆ เอาล่ะ เดินไปไม่ต้องกลัวอะไร ไม่มีใครทำอะไรเราได้ มันอยู่ในเกม เดินไป เลี้ยวซ้าย หัวใจฮาวายชิบเป่งเลยว่ะเกมนี้แม่ง เดี๋ยวเจอกบไล่กูละเซ็งเลย เกมนี้เล่นแล้วแม่งโคตรมีอารมณ์ร่วมเลยอะ แล้วมึงจะวนเวียนทำไมอะ ฮะ อะไรอะ อะไรอะ กูต้องเปิดใช่ไหมเนี่ย ดีจ้า ดี ออกมาดิ ออกมา มา เปิดไม่ได้อะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไฟกระพริบ เมื่อไหร่จะถึงอ่ะ เอ้า นี่กูวนกลับมาที่เดิมเหรอ มันต้องมีอะไรหน่อยวะข้างบนเนี่ยฮะ เดินมานานไม่เจออะไรสักที <sighs> หวาดเสียวอ่ะ มันก็แค่ตัวสี่เหลี่ยมๆ เออ ในเกมแม่งมาเหอะกูไม่กลัว เปิดดิสัตว์ มึงจะออกก็ออกมานะ ไม่ใช่มาออกตอนรับหลังนะ เปิด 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 เปิดไม่ได้หรอ โอ้ทำใจก่อน ลง ไม่มีอะไรแล้ว เราก็ต้องลงไปข้างล่าง ก็มันไม่มีทางไปแล้วอ่ะ โดดลงไปได้ไหมเนี่ย วู้ กูไม่ไปตรงๆหรอก กูรู้ต้องมีอะไรแน่ๆ เอาล่ะ เราก็มาถึงทางที่หนึ่ง เอ้ย ชั้นล่างสุดนะครับ ก็จะเดินหาทางออกแล้ว แล้วมึงเข้ามาได้ไงเนี่ย กูถามหน่อย มาถึงมึงมาทะลุกำแพงมาไง ทางออกก็ไม่มี คือหน้าจอมันใกล้เกินไปนะเนี่ย เข้าไม่ได้ มันเข้าไม่ได้อะ อืม ก็ในกล่องมันไม่มีอะไรสักอย่างอะ หรือว่าเราต้องไปฆ่าไอ้กบนั่น หรือว่าเกมนี้ฉากจบเราต้องตาย ซึ่งผมไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นเลย แล้วน้ำ น้ำแดงน้ำส้มอะไรเนี่ย หมายความว่าไงอ่ะ อ๋อ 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 มีไปชั้นล่างด้วย อ๋อ อันนี้ชั้นหนึ่ง อ๋อ อ๋อ เข้าใจละ นี่ไงทางออกของเรา แปลว ก็ออกดีครับ อะไรวะงงอ่ะ ฉากจบเป็นไงเนี่ย ผมว่าผมเดินครบห้องแล้วนะ อ๋อ ห้องนี้ยังไม่ได้มาแถวนี้เนี่ย โถ่ไอ้ควายโดนปัก อย่างกูนี่เดินทั่วบ้านแล้วยังไม่โดนอะไรเลย เก็บไม่ได้ แล้วมึงจะมีกล่องไว้ทำไมวะอยากรู้ นี่เป็นผีซอกหลืบหรือไง อืม ไม่มีอะไรแล้วมั้ง ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ออกบ้านได้แล้ว ก็เดินครบแล้วอ่ะ อ๋อ นี่ไง ผมคิดว่าถ้าเราไปสำรวจทุกห้องแล้ว แล้วก็กลับมาหาทางออก มันก็จะให้กดออกแล้วมั้ง ซึ่งผมก็จะ <laughs> จบแต่เพียงเท่านี้ ถ้าใครมีแบบ รู้ว่ามันจบยังไงก็มาบอกผมด้วยแล้วกัน จะได้ลองเล่นใหม่ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ แล้วก็ใครชอบกดติดตามด้วย ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย